อาจสิประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นความเจริญแล้วคือเฮาประเทศเฮายังบ่เคยเห็นแบบนี้
เออ
เฮาก็ชื่นชมประเทศเพิ่น
เอ้าบัด บัดประเทศอื่นที่ว่าพัฒนาแล้วคือว่ามีแต่ขี้ฝุ่น
อันนั้นเฮาก็บ่รู้เฮาบ่เห็นไงคือว่าจั่งซั้นเฮาก็บ่เคยเห็นก็ลางคนก็สิเว้าจั่งซั้นล่ะเออจั่งซั้นจั่งซี้คือมนุษย์ถ้ำนั่นแหละพวกบ่เคยเห็นก็เว้าไปจั่งซี้แหละคือบ่ใช่ได้มาเห็นประเทศไทยคือจั่งซี้แหล้วนี่เห็นตึกสูงๆจั่งซี้
บัดบัดคนไทยส่ำนี้เพิ่นว่ายังบ่พัฒนา
โอ้ก็ประเทศเพิ่นเจริญคือจั่งซี้แหละ
เออ เพิ่นว่ายัง ยังไม่เจริญยังไม่พัฒนากำลังพัฒนาเพิ่นว่า
นั่นแหละ นั่นแหละครับ
นี่แหละพี่น้องความสวยความงามความเจริญหรือว่าถนนหนทางแบบว่าสวยงามที่สุดแหละในประเทศไทยนี่เนาะนี่วิวสวยงามมากพี่น้องเอ้ยคือบ่าวสมหมายสิบอกให้เลยว่ามนุษย์ถ้ำออกมาได้แล้วเนาะจากถ้ำออกมาเบิ่งความสวยความงามความเจริญประเทศไทยของบ้านเพิ่นอันนี้บ่แม่นประเทศไทยอันนี้บ่แม่นเอ่อบ่าวสมหมายขอโทษเนาะอันนี้ประเทศไทยเด้อพี่น้องบ่แม่น ปะต่างประเทศเนาะหรือว่าประเทศอวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอเมริกาอเมริกาประมาณหยังนี้เนาะนี่เนาะอันนี้คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งให้ชมนำกันหลายๆนี่ป๊าดโถวิววิววิวพี่น้องเอ้ยนี่ <coughs> สวยงามอีหลีนี่งามๆๆอยากให้คนทางบ้านได้เบิ่งได้ชมเนาะบ่าวสมหมายที่ได้อัดคลิปหยังลงไปนี่ก็อยากให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ชมความสวยความงาม <coughs> นี่จะมาทางใดนี่พากันมาทางใดนี่โอ้ยอันนี้บ่นักที่ว่านักร้องดังหั้นบ่
จะมาทางใด
นักร้องดังคนสิตู้ดัง
โอ้เปิดใส่ตู้นี่ดังบึ้มบึ้มเลย
อ๋ออันนี้คือ
โอ้
อาจารย์บอมบ้านนาบ่นี่
แม่นจันบำบัดนา
ป๊าดนี่เนาะ
อย่าพาเอิ้นอาจารย์
นี่เนาะสามหนุ่มเพิ่นก็มาถ่ายเพลงหรือว่า
เออเบอร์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 
เพลงดังเดะนี่พี่น้องเอ้ยนี่มีแต่คนดังๆเด้อยู่นี่
ศูนย์เก้าห้าห้า
ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าห้า
นี่เนาะ
ศูนย์เก้า
ห้าห้า
ห้า
ป๊าดนี่พี่น้องได้มาพบมาเจอกันแล้วพี่น้อง
จากประเทศลาวเข้ามากับประเทศไทยเลยนี่แหละความเจริญว่าภาษาคือว่าเจริญสุดๆแหละประเทศไทย
อืม
นี่แหละ
เดี๋ยวแล้วข้อยถามอ้ายสมหมายว่าไงสมหมายว่ามาครั้งแรกตื่นเต้นแล้วว่ะ
โอ้ตื่นเต้นไปก็ตื่นเต้น
อืมคักขนาดว่าซั่น
ความเจริญประเทศเพิ่น
งามเนาะ
งามอีหลีแหล้ว
งามมึงเนี่ยผู้เพิ่งที่ตึกขนาดริมแม่น้ำยังบ่
อ๋อเอาสิเอาเป็นถ่ายรูปหน้าปกแหน่จักบาทหนึ่ง
นี่
โอ้ได้
เบิ่งเอาพี่น้อง
อืม
บ่แม่นว่าบ่ใส่โม่เนาะเห็นกับหูดูกับตาเอานี่พี่น้อง
ครั้งแรกของหนุ่มลาวสองคนนี่ที่ได้มา
แม่น
แม่น
อ่าดีๆอ้ายสมหมาย
เพราะว่าบ่ใส่ก็บ่ได้คอยอยู่ในเมืองเนาะ
บ๊ายบาย
บ่แต่พ้นก็พาอ้ายเพิ่นมาสองคนก็ดีใจเด้เว้ย
นี่ก็บ่าวเตพลเนาะ
ได้พาอ้ายเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องให้เพิ่นเห็นสิ่งที่
แม่นๆ
แม่นขอบมก
สวยๆงามๆ
แม่นๆก็นั่นแหละเบิ่งเอาพี่น้องว่าบ่ใส่โม่ก็เบิ่งเอาตึกแต่ละตึกเนาะประเทศไทยน่ะ
ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นที่พามาเที่ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คนมาเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่
กลับไปแล้วพาลูกพาเมียมาลิ้นแหน่
ได้ๆๆๆ
พาเพิ่นมาลิ้นแหน่หม้องสวยๆงามๆ
อยู่ในตัวใจกลางเมืองยังมีเสียงนกเสียงการ้องพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่อยู่จุดอโศก
นี่ๆ
แต่ว่าเขตนี้ขึ้นกับ
ภาพสวยๆงามๆป๊าด
บ่ไซก็บ่ค่อยรู้ดอกเพราะว่าบ่ไซบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะอยากอยู่โซนแถวปริมณฑลหรือว่านอกเมืองแหน่
วิวงามขนาดพี่น้อง
บ่ไซก็บ่ค่อยรู้นานๆมาทีแถวนี้ก็ได้
แต่ว่ามายืนอยู่นี่ลมเย็นเย็นหน่อยเนาะโอ้บรรยากาศดีขนาด
แม่นๆๆอากาศโอ๊ย
เบิ่งเอานี่
แต่ว่าบ่ต้องกวดหยังเลยบ่มีดินมีหยังเลยแถวพื้นแถวหยังเนาะ
แม่นแหล้วบ้าน
นอนก็ได้สบาย
คันคันเว้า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 พื้นแบบว่าบ้านนอกคือเฮานี่เอาสาดกับหมอนมานอนนี่คือสิหลับคักอ้ายเนาะ
แม่นๆๆหลับคักคาที่
แบบว่ามันแป้นคักเลยเบิ่งตินี่
เบิ่งเอา
นี่เอาหมอนเอาหยังมากั้นนี่เพิ่นมีเหล็กกั้นอีกเด้น้องเพิ่นก็มานอนหลับคักเด้ข้อยว่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นๆ
แม่น
คักขนาดเด้บรรยากาศนี่ป๊า
ๆครับ คิดว่าประเทศไทยแหละดีที่สุดตอนนี้
ด เบิ่งหนุ่มลาวสองคนเพิ่นตื่นเต้นพี่น้องดีใจเก็บอาการบ่ไหว
ตื่นๆ
ตื่นเต้นตื่น
เด้อ้ายข้อยสองคน
คิดว่า
เต้นอีหลี ป๊าด
ครั้งแรกเพิ่นว่าได้มาเห็น
ตื่นเต้นก็ญ้อนว่าประเทศเพิ่นเจริญและมองจั่งใดก็สะอาดหูสะอาดตาแม่นบ่
เอ้า บัดคนไทยเพิ่นว่าประเทศเพิ่นยังบ่พัฒนายังกำลังพัฒนาเพิ่นว่า
โอ๊ ยก็ก็ อาจสิประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นความเจริญแล้วคือเราประเทศเรายังบ่เคยเห็นแบบนี้
เออ
เราก็ชื่นชมประเทศเพิ่น
เอ้าบัดบัดประเทศอื่นที่ว่าพัฒนาแล้วคือว่ามีแต่ขี้ฝุ่น
อันนั้นเราก็บ่รู้เราบ่เห็นไงคือว่าจั่งซั้นเราก็บ่เคยเห็นก็ลางคนก็สิเว้าจั่งซั้นล่ะเออจั่งซั้นจั่งซี้คือมนุษย์ถ้ำหั้นแหละพวกบ่เคยเห็นก็เว้าไปจั่งซี้แหละคือบ่าวไซได้มาเห็นประเทศไทยคือจั่งซี้แหล้วนี่เห็นตึกสูงสูงจั่งซี้
บัดบัดคนไทยส่ำนี้เพิ่นว่ายังบ่พัฒนา
โอ้ก็อะประเทศเพิ่นเจริญคือจั่งซี้แหละ
เออเพิ่นว่ายังยังไม่เจริญยังไม่พัฒนากำลังพัฒนาเพิ่นว่า
นั่นแหละ นั่นแหละก็ประเทศเพิ่นกำลังพัฒนา
เออแต่ว่าที่ประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วคือมาต่างกันคือฟ้ากับดินแท้
แม่น
ว่าประเทศกำลังพัฒนานี่คือว่าขึ้นดาวอังคารแล้ว
คือว่า แม่นๆ
ประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วยังไปยังขี้เกียจอยู่ซั้นดอกเอ้าว่ะคือต่างกันหลายแท้ข้อยว่า
ต่างต่างกันแล้วนั่นแหละพวกบ่เห็นคือจั่งซี้แหละพวกเรามาเห็นเราก็สิโอ้จั่งซี้แหล้วนี่เจริญหูเจริญตาแม่นบ่
อ๋อ
นี่แหละ
หนึ่งเลยสังคมไทยอ้ายแม่นต้องเว้าสังคมที่น่าอยู่แล้วก็เป็นสังคมที่ดีมากมากเดะสำหรับข้อยข้อยคิดจั่งซี้เดะ
แม่นๆคือคิดคือกัน
สังคมที่หนึ่งเลยให้เกียรติคนแล้วก็เป็นสังคมที่โอบอ้อมอารีน่าอยู่ที่สุดเราเห็น
แม่นๆๆ
หลายหลายเรื่องหลายหลายราวในในเมืองไทยเราก็เห็นเพิ่นช่วยเหลือกันอิหยังแล้วแต่น่ะข้อยว่าประเทศไทยนี่บ่ได้พัฒนาแต่บ้านเมืองเดะพัฒนาด้านจิตใจหรือว่าอิหยังต่างต่างอะคือจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนามันต้องด้านความคิดก่อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่ นๆๆๆๆความหมายว่า
โอ้แม่นเนาะ
นั่นเด้อช่องบ่าวไซพาเลาะ
ป๊า
Channel เนาะพี่น้อง
ว สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กำลัง กำลังเริ่มเล่นนะพี่น้อง
บ่อนนี้ถ้าแม่นว่ามีงานมีหยังเพิ่นก็สิมา
ประมาณเดือนนี้ ฝากเอฟ ซีบ่าวบ่าวหยังนะช่อง
จัดงานจัดหยังอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เต้ยมนต์ Channel แม่นบ่
ลอยกระทงบ่
อ้าวฝากเอฟ ซี เต้ยมนต์ Channel เด้อ
งานไหล ลอยกระทง งานมีงานหลายหลายหลายอย่างเพิ่นสิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อ่าขอบใจขอบใจ อ่าโดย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 ขอบใจขอบใจ
โอ้โฮ นี่ๆๆ
หนุ่มลาวสองคนเพิ่นมาเห็น อันนี้ก็อ้ายสมหมายเนาะ
สวยงามมาเลย
ก็อยากให้อ้ายสมหมายเพิ่นฝากช่องนำคือกันเดะ
อะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตบ่หรือว่าที่ได้มานี่
แม่นๆครั้งแรกในชีวิตเห็นนี่เบิ่งนี่ตึกสูงๆมาสมัยบ้านเจ้าเคยมีบ่
ป๊า บ้านข้อยบ่มีเดะแบบนี้
บ่มีบ่นี่
บ่มี
บ้านข้อยนี่ก็มีอยู่แต่มันบ้านเป็นชั้นเดียว
แม่น เป็นชั้นเดียวเนาะ
เออชั้นเดียวบ้านข้อยมี
เออ
คันคันว่าเฮานี่คันได้ขึ้นสูงๆแม่นบ่อยู่บ้านเฮานี่
แม่น
แนวเดียวแล้วมีแต่ต้นบักพร้าวแหล้ว มาเมืองไทยแล้วได้ขึ้นตึกขึ้นคอนขึ้นคอน
<laughs> ต้น
โอ้
โด
มะพร้าวโลดเนาะ
เออแม่นนั่นแหละข้อยบางเทื่อ
หาเบิ่งยากแล้วก็
บางเทื่อข้อยไปถ่ายคลิปแม่นบ่อิหยังจั่งซี้นะอั่นบ่สมหมายแบบว่า อันก่อนอื่นก็ขออนุญาตเนาะ
โดย ๆ
อ่าเสียมารยาทหน่อยหนึ่งพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวสมหมาย ผมนี่ล่ะคือเตยพล Channel หรือว่าบ่าวเตยพลพี่น้องเนาะอยากสิเว้าสู่บ่าวสมหมายฟังและ เอฟ ซี บ่าวสมหมายฟังก็คือ ตอนอยู่บ้านเนาะบ่เคยขี่อ่ารถไฟฟ้าบ่เคยขึ้นลิฟต์บ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนเดะมาถ่ายคลิปอิหยังจั่งซี้มาสวนจั่งซี้บางเทื่อเราเฮ็ดคลิปแล้วเขาก็ว่าเราบ้านนอกเดะ
อ๋อ แม่น
แล้วเตยพลนี่ก็ยอมรับว่าเจ้าของเป็นคนบ้านนอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าบ้านนอก อยู่บ้านเราก็ขี่แต่เกวียนขี่แต่งัวแต่ควายพี่น้องขึ้นแต่กกไม้แก่นหลอนขึ้นกกมะขามเนาะบ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนบ่เคยขึ้นลิฟต์พี่น้องยอมรับว่าเป็นคนบ้านนอกแล้วก็มาเห็นความเจริญจั่งซี้แล้วก็พาอ้ายเพิ่นมาเบิ่งมื้อนี้เนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะที่พามาเบิ่งเนาะมื้อนี้
โดยโดยโดย
ป๊าดโธ่
ดีใจอ้ายดีใจพี่น้องลาวบ้านเรามาเห็น
เออ มีหยังอยากฝากให้พี่น้องหรือว่าหลายๆคน
โอ้ก็อยากให้มาเบิ่ง
เรามาเบิ่งเนาะ
อยากให้มาเบิ่งเดะสำหรับพี่น้องลาวบ้านเราอยากให้มาเบิ่งสิ่งที่มันสวยๆงามๆสิ่งมันเจริญหูเจริญตาแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างจากจุดที่เราเป็นอยู่เนาะอย่างเช่นมื้อนี้แหละเราอยู่นี่
เนาะ อ๋อโอ้
ย่านอโศกพี่น้องมองไปไกลๆบางคนก็จะว่าเป็นภาพ เอ ไอ พู้นใด
แม่นแล้วนี่
เออมาเห็นนี่เขาเจ้าคนลาวบางคนบ่เคยมานี่โอ้ยน้องว่าคิดว่าภาพ เอ ไอ อยู่ในอันที่เขาเฮ็ดขึ้นมาว่าซั่นแต่เป็นภาพจริงๆว่าซั่นสวย
อันนี้คือภาพจริงเนาะ บ่ได้ตัดต่อแม่นบ่
ภาพจริงบางคนก็จนว่าโอ้อยู่นี่อยู่นี่คือโซนยุโรปว่าซั่นบ่แม่นประเทศไทย บางคนก็ว่า
เนาะ
บางคนถ่ายคลิปนี่มนุษย์ถ้ำเบิ่งก็ว่ายุโรปไดว่าอย่าตั๋วว่าซั่นนี่คือยุโรปว่าซั่นบ่แม่นประเทศไทยดอก
ฮ้วย
แต่นี่แหละคือประเทศไทย ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เทพสร้าง
อ๋อ
เมืองเทพสร้าง ยิ่งใหญ่อลังการเนาะอย่างเราเห็นนี่แหละ บ้านเพิ่นนั่นสวนสาธารณะนี่ เขามาหลิ้นมาเที่ยวฟรีห้องน้ำฟรีหยังก็ฟรีเบิดพี่น้อง
บ่มีค่าเสียหายหยังบ่มีเสียหายเนาะ
บ่มีค่าใช้จ่ายหยังเลยพี่น้องเชิญชวนให้พี่น้องบ้านเรานี่
อ๋อ
มาหลิ้นมาเที่ยวมาแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยกันพี่น้อง
เห็นขยงขยะก็ต้องเก็บเนาะ
นี่แหละคือสิ่ง แม่นมีหยังสิ่งที่มันบ่ดีก็เก็บได้ก็เก็บเอาไปถิ้มรักษาช่วยเพิ่นพี่น้อง
แม่น ๆ ๆ
เรามาบ้านเพิ่นแล้วเราก็ช่วยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
นี่แหละเตยพลอยากบอกพี่น้องบ้านเราคือกันพี่น้อง
โดย
ขอบใจบ่าวสมหมาย
ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ
โดยโดยอ้ายโดยบ่เป็นหยังดีๆอ้ายถ่ายคลิปฝากให้พี่น้องบ้านเราเบิ่งเลย
โดย นี่เนาะพี่น้อง ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันหลายๆ บ้านก็เว้าแหน่แหมเจ้าก็เนาะ
เอาเบิ่งนำกันพี่น้องนี่เห็นหูรู้กับตานี่เนาะนี่คือภาพสดๆให้ถ่ายเบิ่งเนาะเบิ่งเอานี่
อืม บ้านเราบ่มีเดะตึกสูงแบบนี้
บ่มีบ่มีนี่แหละเบิ่งเอาความประเทศเพิ่นเจริญก้าวหน้าไปฮอดไสก็เบิ่งเอาพี่น้อง
ป๊าเนาะวิว
เบิ่งเอา
นี่แหละประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพะประเทศที่เจริญและพัฒนาเนาะ
แม่นๆๆ
ระหว่างพัฒนานี่กับที่ว่ากำลังพัฒนาอันใดที่ว่าเจริญกว่ากัน
ฮ้วย กำลังพัฒนาแหละ
บ่
แม่น เพราะว่ากำลังพัฒนานี่ พัฒนากับกำลังพัฒนา กำลังพัฒนาความหมายคือว่าเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ตัดออกเบิดเลย เว้าบ่คือ
เอ่อ